โอเค มาแล้ว สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปชม เลส รุ่น เลื่อนยศหมดหนี้นะครับ อันนี้ส่งมาจากคุณ กิติพันธ์นะครับ คุณกิติพันธ์ ปึ๊บ อันนี้ปิดประมูลมาได้นะครับ ราคาปิดประมูลอยู่ที่เท่าไหร่วะ ถ้าจำไม่ผิดรวมส่งแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ600หรือเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับรบกวนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่ขออะไรมากนะครับขอแค่5ไลค์ก็พอนะครับ <laughs> ขอน้อยพอแล้วนะครับ โอ้โหกล่องเบ้อเร่อเลย โอ้ กล่องใหญ่มากนะครับ ด้านหน้านะครับเขียนไว้ว่าเลที่ระลึกสร้างเจดีย์กลางน้ำนะครับรุ่น เลื่อนยศหมดหนี้หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ ปี64นะจ๊ะนี่เปิดมา ปาด อันนี้จะเป็นเนื้อชุบเงินนะครับลงยาน้ำเงินนะ ลงยาฟ้าลงยาฟ้าขออภัย นะครับ1รังนะครับ1รังจะมีอยู่ เท่าไหร่นะ103ใช่ไหม อ๋อเขามีแยกรัง1รังมี100เส้นนะ100เส้นนะครับ หลักๆแล้วนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินจะมีอยู่2เส้นด้วยกันจะเป็นเนื้อเงิน ชุบซาติน นะ เนื้อเงินชุบซาตินนะครับลงยาแดงนะครับแล้วก็เนื้อเงินลงยาเขียวนะครับแล้วก็จะเป็นอัลปาก้านะครับที่ สร้างที่เยอะขึ้นมานิดนึงนะครับสร้างอย่างละ2เส้นนะ อย่างละ2เส้นเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน4แบบนะครับ สำหรับเนื้ออัลปาก้านะครับก็จะเป็น อัลปาก้าลงยาแดงลงยาเขียวลงยาน้ำเงินลงยา เรียกอะไร อัลปาก้าซาตินลงยาจีวรนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ ในส่วนของ เนื้อชุบเงินนะครับที่สร้างเยอะขึ้นมานะครับ1ลังนะครับถ้าแยกรายการละ5เส้นนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน ถ้าเป็นชุบเงินจะมีอยู่2รายการนะครับ2รายการรายการละ5นะครับก็จะเป็นลงยาน้ำเงินนะครับแล้วก็ลงยาฟ้านะ สวยอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้สายถือว่าสายทำมาดีเลยนะ รุ่นนี้สายทำมาดีแต่ว่า ถ้า คอตะขอหลุดนี้น่าจะหาใส่กัน ยุ่งยากเลยนะครับรายการที่15นะครับ รายการที่15แต่ถ้าติดมาในนี้มันทำไมรายการจะไม่ตรงกันนะ ที่เขาติดในนี้ เพราะตามจริงอ่ะถ้า ชุบเงินลงยาฟ้าเนี่ยจะเป็นรายการที่14นะครับ ถ้าตามไปรายการนะครับอันนี้ number 318นะครับ number 318นะ ให้ดูด้านหน้านะ ด้านหน้าก็จะเป็น ไก่คู่นะครับขนานข้างนะ แล้วก็จะเป็นยัน2แบบด้วยกันนะครับ มา ดูด้านหน้า ปึ๊บ หน้าปู่นะ จะสังเกตว่า ตรง ปลายของยันตรงเนี้ย จะปิ่น มันจะล้นออกมาอยู่นะ ค่อนข้างที่จะล้นออกมาอยู่ นะครับ สายใหญ่ได้ใจเลยอ่ะ มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับก็จะเป็น อักขระยันต์นะ 4ถุงนะครับ จะเขียนว่าเลื่อนยศหมดหนี้นะครับ มีต่อโค้ดตรงด้านนี้ โค้ดพอพานนะครับอันนี้ มีต่อโค้ดไว้นะครับตรง เขาเรียกอะไรหลังตัวหมดหนี้นะครับ มันจะอยู่ ประมาณ เส้นตรงนี้นะ เขาเรียกอะไร เส้นนี้ นะครับ เลข318นะ ด้านบนจะเป็นลายเซ็นนะ ก็จะเขียนว่าด้านล่างก็จะเขียนว่าพระครู อะไรนี่อ่านไม่ออกนะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ มีวงเล็บว่าพัดด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ เลสรุ่นเลื่อนยศหมดหนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยได้นะครับ ราคาก็จะไม่ได้ ปล่อยแพงนะ ถ้าปล่อยนะถ้าปล่อยก็จะไม่ได้ปล่อยแพง นะครับ ก็ถือว่า ช่วยๆกันไปนะครับ นะ แต่สายเขาใหญ่จริงๆนะ สายแบบเนี้ยโอเคเลยอะชอบเลยนะ สำหรับใครที่แบบข้อมือใหญ่ๆเนี่ย เต็มเลยอะ ได้อยู่ ได้อยู่ สวยเลยแหละ นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ